สำหรับ LR เทนทางยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยก็ได้กลับมาถูกเอามาใช้งานอีกครั้งจากการมาของการ Super EZA นะครับที่มาพร้อมกับตัวละครใหม่ปิดท้าย EX มันก็เหมาะมากๆเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ต้องไปเล่นในทีมพวกลูกครึ่งไซย่าหรือว่าทีมเด็กอะไรแบบนั้น แล้วผู้นำทีมที่มันมาในตัวแบบปิดท้าย part EX อ่ะมันก็คือโกฮังที่สวิตช์เป็นโกเทนกับทางได้ แล้วมันจะเป็นตัวหลักในการหยิบไปเล่นเลยครับสำหรับเทนทาง Super EZA ในทีมนั้น ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีตัวเนี้ยคุณควรจะหยิบเป็น pick แรก ๆ เลยในยุคนี้ แล้วคิดว่าคงจะอยู่ได้อีกนาน มันเป็นตัวละครสายหลบอะสายหลบมันอยู่ได้นานอยู่แล้ว เพราะว่า มันอาจจะบางก็จริงแต่ว่าโอกาสหลบถ้ามันเยอะพอเนี่ยมันก็เอาไปแบบลุ้นได้แหละวะถึงแม้มันจะหมาบ่อยก็ตามนะครับ <laughs> ดู 6 ปีดิ 6 ปีที่ผ่านมายังคงได้ใช้นะแล้วก็จะได้ใช้ในการแบบช่วยผ่าน mission อะไรอย่างเงี้ยตลอดไป เพราะว่าตัวมันหลบเก่ง ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูความสามารถของมันนะฮะ มาดูที่เอฟเฟกต์ไม้ตายกันก่อน เพราะว่าถ้าไม้ตายของเด็กเกรียนตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ แหวกแนวมากๆจากตัวอื่น เพราะว่ามันต้องลุ้นโอกาสในการเป็นท่าไม้ตายแบบไหนนะครับ ทั้งท่าเล็กและท่าไม้ตายใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือท่าเล็กจะเป็นแบบฟิวชั่นกลายเป็นร่างผอมแล้วก็ร่างอ้วน ส่วนท่าไม้ตายใหญ่ 18 คีเนี่ยมันจะกลายเป็นร่างซูเปอร์ไซยะ1กับซูเปอร์ไซยะ3ซึ่งในแต่ละร่างต้องลุ้นโอกาส 50%นะครับท่าเล็กลุ้น 50%ฝั่งหนึ่งเป็นผอมฝั่งหนึ่งเป็นอ้วนท่าใหญ่ฝั่งหนึ่งเป็นร่าง 3 ฝั่งหนึ่งเป็นร่าง 1 อะไรแบบนั้น ซึ่งก็เอฟเฟกของท่าเล็กก่อนละกัน ในท่าเล็กเนี่ยครับเอฟเฟกของตัวร่างฟิวชั่นในร่างอ้วนเนี่ยมันจะเพิ่ม defense ตัวเอง 30%แต่ว่ากลับกันในร่าง skinny นะฮะก็จะลด defense ตัวเอง 30%ทำให้มันก็จะเปราะลงไปอีก ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นแล้วโจมตีติดท่าเล็กเนี่ยเราไม่หวังให้มันเป็น skinny แน่นอน เพราะว่าตีเสร็จปุ๊บ defense ตัวเองหายนะฮะจะไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนท่าไม้ตายใหญ่ก็คือลุ้น 50%ครึ่งครึ่งหนึ่งในการเป็นร่าง 1 กับร่าง 3 อันนี้ไม่มีผลเสียอะไร เพราะว่าร่างแรกเนี่ยมันจะได้เป็น ATK เอ้ยไม่สิได้เป็น defense นะครับได้เป็น defense บวก 30% 1 turn เลยนะฮะแล้วก็ถ้าแบบเป็นร่างซูเปอร์ไซยะ3เนี่ยมันจะได้ ATK Defense เพิ่มขึ้นมา 50%ก็คือถ้าติดร่าง3เนี่ยถือว่าดีสุดได้ damage แรงขึ้นแล้วก็พลังป้องกันมากขึ้นสูงสุดด้วยสำหรับ passive หลังจาก Super EZA นะครับเอฟเฟกตั้งต้นจะมีคิบวก 5 บวกเต็มที่ถึง 10 คิแบบสุ่มมันสุ่มมาให้นะครับตั้งแต่ 5 ถึง 10 แล้วก็มี ATK Defense เนี่ยบวก 250%พร้อมกับโอกาสในการหลบที่ High Chance ก็คือ 50 ต่อมาคือเมื่อทำการโจมตี 12 คิหรือมากกว่าเนี่ยจะได้ ATK Defense อีก 200%แล้วก็มีโอกาสอีก 50%ในการบวก damage ให้แรงขึ้นอีก 100%ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันจะออกแนวแบบนี้เลยเว้ยก็คือ มันจะต้องลุ้นเพื่อแรงขึ้น ถ้าใครจำพวกตัวเด็กเกรียน EZA Super Saiyan สีเหลืองอ่ะมันจะเล่นกับ passive อะไรแบบนี้อยู่แล้วที่ว่าต้องมีเปอร์เซ็นต์ในการติดโอกาสต่างๆ เพื่อทำให้ตัวมันเองเก่งขึ้น อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนยิงท่าไม้ตายเล็กก็นี่แหละลุ้น 50%เพื่อแรงขึ้น ตอนยิงท่าไม้ตายใหญ่ 18 คีนะครับก็จะได้ ATK เนี่ยบวก 100% แล้วก็มีโอกาสที่ 50% ในการโจมตีติดคิตอนตีท่าใหญ่นะ ต่อมาก็คือต่อการโจมตีที่ทำได้นะครับเรียกว่าต่อการโจมตีไม้ตายด้วยตีธรรมดาคือจะไม่ได้ผลตรงนี้เลย มันจะส่งผลให้มันได้บวก ATK Defense อีก 77% ต่อไม้ตาย 1 ครั้งที่มันทำได้ ซึ่งตรงเนี้ยบวกได้เต็มที่ก็คือ 200%เลย ดังนั้นก็ ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่ได้ damage หรือว่า defense แรงเต็มที่ ถ้าเราเก็บตรงเนี้ยเต็ม 200%อ่ะมันจะเอาเรื่องมากๆเลยนะ ส่วนหัวข้อต่อมาเนี่ยหากว่าเรามีตัวละคร 3 ตัวหรือมากกว่าที่ติดในประเภทของ youth ก็คือพวกเด็กๆนะฮะอยู่ภายในทีม มันจะมีการเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงเป็นสีฟ้าได้แบบการันตีเลย แล้วก็มีการซับโอกาสคริให้กับตัวละครทั้งหมดใน turn เนี่ยบวก 10%นะฮะ ส่วนต่อมาคือหากมี 3 ตัวหรือมากกว่า แต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนจาก Cat Youth เป็นไฮบริดไซย่าจะมีการเปลี่ยนลูกแก้วสีเขียวเนี่ยเป็นสีรุ้ง แล้วก็โอกาสในการคริเนี่ยเพิ่มอีก 10%ให้กับตัวละครทั้งหมดใน turn ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะเล่นในทีมตัวใหม่อ่ะทีมลูกครึ่งไซย่าแล้วเน้นแบบจัด youth เข้ามาสักนิดนึงก็ได้ไม่ต้องทั้งทีม ก็ได้ซับ cri rate เพื่อน 20%เลย ซึ่งนับให้ตัวเองไปด้วย แล้วไอ้ตรงซับ cri rate เนี่ยมันจะช่วยให้กับตัวใหม่เนี่ยร่างเทนทังได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวใหม่ร่างเทนทังไม่ได้คริ 100%ขนาดนั้นนะครับดังนั้นตรงนี้แหละจะช่วยได้เลย หัวข้อต่อมาเนี่ยหากว่าตัวละครทั้งหมดที่อยู่ภายใน turn เป็นฝ่าย super class ก็คือฝ่ายตัวดี มันจะได้ ATK Defense เพิ่มขึ้นอีก 150 แล้วก็โอกาสหลบเพิ่มขึ้นมาเป็น 27%เพิ่มซ้ำให้อีกจากเอฟเฟกต์ตั้งต้นที่มันมีหลบ High Chance ใช่ไหมครับ โอกาสหลบ 50%ตั้งต้นเนี่ย บวกตรงนี้ไปก็คือมันจะสามารถเป็นตัวละครที่ว่ามี rate ในการหลบที่ 77%เลย ซึ่งก็นับว่า น่าเรียกว่าน่าเอาไปหลบ <laughs> น่าเอาไปหลบนะ เพราะว่า rate มันสูงอยู่แหละหวังพึ่งได้แหละมั้ง แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอาจจะเป็นความสามารถที่แปลกหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำตรงนี้ได้เนี่ยไอความสามารถที่แล้วเนี่ยคุณก็จะทำไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าความสามารถตรงเนี้ยมันจำเป็นต้องมีตัวละครฝ่ายตัวร้าย โจมตีใน turn เดียวกัน ซึ่งมันจะขัดกับข้อด้านบนที่ว่าข้อด้านบนอ่ะมันต้องการตัวดีทั้งหมดไงดังนั้นการที่จะมีตัวร้ายเนี่ยก็ได้ตรงนี้ไปแต่ว่าด้านบนเนี่ยเสียไปด้วย แต่ว่าสิ่งที่ได้มาตอนที่เรามีตัวละครตัวร้ายใน turn เนี่ยมันจะได้ ATK บวก 200% Defense บวก 100 แล้วก็โอกาสคริเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 27%ก็สมมุติคุณจะทำจริงๆเนี่ยเวลามันมีตัวละครตัวร้ายใน turn เดียวกันน่ะมันก็จะ damage แรงกว่าปกติ แล้วก็จะไม่ได้หลบพิวแล้วแต่จะเน้นไปที่สาย damage เลยเพราะว่าเพิ่ม cri rate ด้วย แล้วก็เพิ่ม damage 200%ด้วย จะแรงกว่า การที่เรามี super class ใน turn นะครับแต่ผมก็คิดว่าชอบ super class ใน turn มากกว่า มันดูสมดุลกว่า มันได้ ATK Defense 150 แล้วก็เพิ่ม rate ในการหลบให้แบบมันไปด้วย เพราะว่าตัวนี้มันก็ดูทรงอ่ะมันเน้นเป็นสายหลบอยู่แล้วอ่ะ เรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยผมอัพเบิล29 ไปเลย เนื่องจากว่ามันมี passive ข้อหนึ่งที่มันต้องโจมตีไม้ตาย เพื่อเอา buff เด้งขึ้นมา 77% ดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้า ถ้า turn แรกมันตีติดเบิ้ลไม้ตายเพิ่มอ่ะมันก็จะเก็บ passive ได้ไวขึ้นไง เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดเบิ้ลไม้ตายสักครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะเก็บ passive นานหน่อย อีกอย่างคือ crit rate มันก็มีให้เยอะอยู่แล้ว โอกาสหลบมันก็มีให้เยอะอยู่แล้วนะก็เลยคิดว่าไปใส่เบิ้ลนำนั่นแหละฮะ แต่ปัญหาคือมันจะติดเบิ้ลไม้ตายยากหน่อย เพราะว่าตัวนี้ ไม่ได้มีการเบิ้ลธรรมดาอะไรมาให้ ถ้าเป็นตัวที่แบบมีเบิ้ลธรรมดาตามมาให้เยอะๆอ่ะมันจะติดเบิ้ลจากเส้นทางง่าย เพราะว่าคุณดูรายละเอียดที่มันเขียนข้อมูลตรง combo attack ด้านล่างครับ ยิ่งเราโจมตีเยอะเท่าไหร่ มันจะเพิ่มโอกาสในการติดจากเส้นทางเยอะขึ้นไปเรื่อยๆไปอีก ดังนั้นตัวละครที่มันตีได้แค่ทีเดียวแบบเนี้ยจะลุ้นเบิ้ลตามมาก็อาจจะไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้น ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมมีตัวใหม่พอดีเลยก็คือ showcase แบบ full power เลยนะ อันนี้เล่นในทีมยูทอะไรแล้วแต่ก็ว่าไป ก็เดี๋ยวให้ตัวใหม่ buff 20%หัวท้ายไปอีก มันจะเห็นเลข damage ที่เวอร์มากๆนะครับสำหรับเทนทั้งซูเปอร์ EZA ดาวรุ้งลิง10นะครับ ไป เอานะ มา เปิดมา turn แรกเนี่ยยิ่งดี จะได้ลุยเก็บ passive แบบไวๆ แต่ว่า passive แบบมันก็ไม่ได้เก็บแบบ โอ้โห ลูกแก้วเปลี่ยนโคตรสวยเลย <laughs> คือทีมมันก็เปลี่ยนลูกแก้วเก่งนะที่ผมจัดมานะครับ passive ที่มันต้องโจมตีไม้ตายอ่ะมันตีแค่3ครั้งอ่ะมันก็เต็มแล้ว แต่ที่ผมอัพเบิลนำเพราะว่าผมต้องการให้มันบิวเร็วๆเลยเพราะถ้า turn แรกติดเบิ้ลไม้ตายได้ปุ๊บอย่างน้อยแม่งเก็บแบบ double turn แรกก็คือแบบได้ buff มา2ทีอย่างเงี้ยก็จะคุ้มกว่าอยู่แล้วขี้เกียจมานั่งรออะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวมันนานเกินครับวัยรุ่นมันเลือดร้อนนะ ก็จัดมา แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างของเทนทังตัวเนี้ยมันเป็นร่าง base form เนาะจะไม่ได้มีพวก ลิงซูเปอร์ไซย่าอะไรแบบนี้ แล้วขนาดหัวหน้าทีมมันนะร่างโกฮังเนี่ยลิงด้วยกันได้แค่ลิง LR ลิงเดียวเอง นะครับมันจะหาคู่ลิงยากอะ่ะถ้าอยากได้ลิงที่แบบเป็น damage เพิ่มเติมไปอีกก็ต้องแบบเป็นพวกเทนทังที่มีลิงบัดดี้วอริเออร์อะไรแบบนี้บัดดี้วอริเออร์อินโนเซนต์ก็ว่าไปลิงก์กับตัวร่างเทนทังตัวใหม่อะได้ นะครับ defense ก่อนเริ่มยิง turn แรก 500,000 อ่ะฮะจัดไป มันก็เยอะอยู่นะ เพราะว่า passive ตอนยิงไม้ตาย ถ้าคุณจำได้ก็คือแม่งก็บวกอีก 200% นะฮะ จากเอฟเฟกต์ไม้ตรงไม้ตายอะไรอีกแล้วก็เดี๋ยวบิวเต็มก็จะเห็นแบบเลข defense ไปแตะหลักล้านตั้งต้นได้เลย อันนี้ติดเป็นล่าง3นะดอกแรกแล้วก็เบิ้ลนะน่าเสียดายที่เป็นเบิ้ลธรรมดา มันต้องมาเคลียร์กับเอการว่ามันจะเป็นท่าไม้ตายหรือธรรมดานี่แหละ <laughs> ติดอะมันติดนะแต่ว่าแม่งไม่ติดเป็นท่าไม้ตายให้ โอเคโดนไม้ตายแล้วไม่หลบนะแต่หลังยิงก็คือไม่เข้าแล้วนะครับ ถ้าด่านแรงมากอาจจะเข้าอยู่เพราะว่าตัวมันไม่ได้มีการ์ดอะไร ถ้าโดนไม่เข้าแบบนี้แสดงว่า defense หลังยิงอ่ะมันเยอะพอในการแทงไม้ตายของเลขด่านแล้วนะครับ แต่ถ้าด่านที่มันแบบแรงจริงๆอ่ะก็ต้องระวังอยู่ดีสำหรับคู่นี้นะคิดว่า แต่ผมว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วเพราะโอกาสหลบมันก็เยอะอยู่แค่เมื่อกี้แม่งดวงซวยไม่หลบไม้ตายแค่นั้นแหละ แต่ normal เนี่ยหลบหมดนะคลาสสิกนะครับ ซึ่ง40ล้าน turn แรกทุกคนคิดว่าไงทั้งที่ว่าลิงก์มีแค่ลิงก์เดียวและเป็นตัวละครที่ต้องเก็บ passive ก่อนด้วยนะตีรอบแรก40ล้านเลยนะฮะ มันก็จะแบบว่าแรงแหละเข้าใจเพราะมันเป็นตัวละครตี one shot ไงไม่ได้มีเบิ้ลอะไรใน passive มาให้ ก็คือให้มันแรงใน one shot ไปเลย100ล้านอย่างเงี้ยทำได้แล้วก็ลุ้นคีศูนย์สูงด้วยไม่ใช่ศูนย์มีโอกาสคีสูงด้วยนะฮะ passive มันก็ให้คีมาอยู่ซับคีเพื่อนได้ด้วย นั่นแหละ คือมันทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะถ้าพูดถึงแล้วถ้าเราแบบจัดเงื่อนไขของมันครบอะเล่นในทีมไฮบริดกับยูทที่มี3ตัวอะไรของมันครบอะมันก็เปลี่ยนบอลได้เอาเรื่องมากๆนะฮะ เนี่ยคือมันเปลี่ยนบอลแดงบอลฟ้าแล้วหนึ่งแล้วก็บอลเขียวเป็นบอลลุงแล้วหนึ่งอ่ะ มีการเปลี่ยนบอลลุงให้กับทีมได้ผมว่าก็ดีมากๆแหละ เพราะว่าตัวอย่างโกฮังใหม่เองอ่ะก็ต้องเก็บลูกแก้วสีลุงนะผมบอกเลยแล้วโกฮังใหม่ใน passive อ่ะนับแค่ใน passive อย่างเดียวนะ passive ฮังใหม่อ่ะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนบอลลุงจากตัวเองนะครับ ดังนั้นผมว่ามันก็เข้ากับหัวหน้าทีมได้ดีเหมือนกันในด้านของแบบ ช่วยทีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลิงก์อ่ะไม่ได้หรอกลิงก์มัน ไม่เข้ากันเลยต้องทำใจจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมจะย้ายเนี่ยเราต้องเอาพวกโกเทนกับทังอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นเพราะว่ามันมีลิงก์ที่มันแชร์กับตัว LR ของเราได้นะครับช่วง turn แรกๆอ่ะมันจะ คือมันก็จะแบบเป็นตัวตั้งต้นโจมตี build passive ไปก่อนถูกไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่าทีมเนี่ย มันสามารถกด buff ทั้งทีมได้จากหัวหน้าทีมมันไอตัวโกฮังตัวใหม่ใช่ไหมครับ buff ทั้งทีมอ่ะ มันใช้ได้ทันทีตั้งแต่ turn 3เลยเว้ยหากว่าโกฮังตัวใหม่อ่ะโผล่ turn มา turn แรกของเกม ดังนั้นอ่ะ ช่วงแรกมันก็แบบเป็นช่วงกำลังตั้งต้นแหละ แต่คือแบบแม่งวนกลับมารอบหนึ่งอ่ะมันเอาจริงกันแล้วนะ คุณลองดูเลยว่าถ้าผมกด Active โกฮัง support ของเทนทังใหม่ไปด้วยแล้วก็โจมตีวิวอีกรอบหนึ่งไปด้วยอ่ะมันจะแตะไป damage เท่าไหร่จากแค่ว่า turn แรกยิง40ล้านนะฮะ เดี๋ยวดูรอบนี้กัน ไม่ต้องอะไรเลยอย่างแรกคือเช็ค defense ก่อนเลยว่า defense เท่าไหร่ defense ก็ตั้งต้นมา800,000แหละแต่ว่าลิงก์ก็ ไม่เป็นไรเราต้องเอาคู่ลิงก์จากนี่แหละเทนทางซูเปอร์ไซย่านะครับ มันเกิดมาเพื่อเล่นคู่กันเว้ยต่อให้ลิงก์ไม่เยอะก็ตามนะ เยอะเอาวะ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ มันก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะ4ลิงก์แล้วเป็นลิงก์ damage หลักของมันหมดเลยไงต้องเข้าใจว่า <laughs> ลิงก์เยอะแต่ว่าถ้าลิงก์ที่มันมีมันไม่ได้มี damage เยอะมันก็ไม่ได้แบบจะหมายความว่าลิงก์เยอะจะ damage แรงไงคือบางตัวมันมีลิงก์แชร์เยอะแบบบางจังหวะเงี้ยแชร์ลิงก์กัน full link เลยแต่ไปเช็คลิงก์ดีๆก็คือ damage ไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้คือเนี่ยครับ buddy barrier เนี่ยก็บวก damage 15นะฮะ innocent ใส่ไปอีก 15% อันนี้อีก15อันนี้ก็หลังยิงไปอีก15 <laughs> ก็บอกเลยว่า แรงแน่นอนฮะอ่ะ เดี๋ยวจัดไปเลย เราจะกด Active เพื่อ support เพิ่มไปอีก ATK Defense บวก 20% ให้กับตัวละครยูท โอ้น่าจะ1 turn นี้น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย ให้ผมพูดนะอาจจะจบได้เลยฮะเพราะว่า damage แม่งจะบ้ามากๆ defense ก็กลายเป็น 900,000 เลยจังหวะนี้โอ้โห แล้ว 900,000 ทั้งที่แบบ เดี๋ยวมีอีก 200% น่ะนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนโจมตีมันจะติดโอกาส high chance ในการแรงขึ้นไหมอย่าง turn แรกที่เราเล่นไปที่มันตี40ล้านอ่ะ อันนั้นเราก็ไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับว่ามันติดโอกาส high chance ในการแรงขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราจะรู้ได้ต้องเล่นบ่อยกว่านี้ต้องชินต้องแบบจำ rotation ได้แล้วก็เห็นความแตกต่างของเลข damage อ่ะถึงจะรู้ว่าอันไหนมันแรงขึ้นหรือว่าอันนี้ไม่ได้ buff ขึ้นมาอะไรแบบนั้น นะครับเอาเป็นว่ามาลองดู turn นี้ก่อนดีกว่า ผมว่าตัวเพื่อนเนี่ยแตะอาจจะไป100 ล้านได้นะ ไม่100 ล้านก็หลัก 80-90 ล้านแถวนี้แหละ87 ล้านนะฮะ คือแรงมากถ้ามี sup มายืนช่อง3มันแตะ90 ล้าน100 ล้านได้อยู่ แต่ว่าโกฮังช่อง3เราเป็นตัวละครทำ damage นะ sup ไม่ได้นะครับ เตะติดคีไป น่าจะมาจากตัว support ของเทนทางซูเปอร์ EZA ช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะผมว่าไอการ sup crit rate มันก็ sup ตั้ง 20% น่ะมันคงจะแบบช่วยขึ้นมาไม่มากก็น้อยแหละว่า 20% นะฮะ เพราะว่าถ้าไอตัวเทนทางใหม่มันจะคีได้มันจะมาจากเอฟเฟกต์ไม้ตายของร่างพี่มันแล้วก็จาก passive medium chance ติดตัว รอบนี้ turn 2 damage 100 ล้านและติดไปร่าง3ด้วยเนี่ย ได้บวก damage 50% กับ defense แล้วยัดเข้าไปโบ๊ะติดคีเบิ้ลไหมเบิ้ลธรรมดาอีกแล้วนะฮะแต่ว่า ขนาดเบิ้ลธรรมดามันก็ยังแตะ22 ล้านอยู่นะ <laughs> กลายเป็นว่าแม่งเบิ้ลธรรมดาก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นท่าไม้ตายก็ย่อมจะดีกว่านะครับ โอ้โห damage แม่งแรงมากจริง ดูดินี่ขนาดผมกด sup แค่ตัวใหม่ตัวเดียวนะฮะ โอเคก่อนอื่นก็มายิงเก็บ passive กันก่อน อันนี้ได้เก็บ passive เต็มแน่นอนถ้าเป็นด่านเกมยาวนะบอกเลยว่าสบาย ลิงก์กับโอ้ innocent ได้หมดเลยทั้งหลานคูแล้วก็โกคูด้วยกันเองนี่แหละ ก็เดี๋ยวผมให้มันยืนกับปังดีกว่าอะเพราะว่าปังเหมือนจะ support ได้แรงกว่านะตอนนี้ support มัน 60% นะปังอะ ถ้าหากว่าเราเลือดเยอะกว่า 50% ก็คือ support 60% ATK Defense เลยก็ถือว่าจะ sup ดีกว่าในแง่ของเปอร์เซ็นต์ เพราะไอ้โกคูเด็กมัน sup หลากหลายไงมัน sup ลด damage อะไรได้ด้วย แล้วก็เล่นช่อง3มันจะดีกับโกคูมากกว่าด้วยไม่ต้องหิวลูกแก้วมาก โอเคยิงไปรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ก็45ล้านใช่ไหมน่ะ45ล้านแบบได้ร่างซูเปอร์ไซย่า1ไหมทีนี้ก็จะไม่รอช้าอยู่ใยนะฮะจัดไปเลย Active รีบมาก จริงๆใครจะเก็บไว้ใช้ก็สามารถทำอย่างนั้นได้นะเพราะว่าบางทีเราไม่ต้องรีบไปก็ได้เว้ยเพราะถ้าเก็บ active ไว้ใช้ช่วงหลังๆอ่ะมันอาจจะทำให้ damage ตรงเนี้ยช่วยแบบปิด phase ปิดหลอดเลือดได้ด้วยไง คือในเมื่อแบบพลังใน turn ของเราไม่ต้องมี sup มันก็พอปิด phase พวกนี้ได้แบบในช่วง turn เดียว2 turn อยู่แล้วก็อาจจะเล่นแบบยื้อก็ได้แล้วแต่มันแล้วแต่ วิธีเล่นคุณอ่ะเกมนี้มันไม่ต้องไปบังคับแบบ fix อะไรขนาดนั้นหรอกผมบอกเลยไม่ต้องไปแบบว่าต้องอย่างนี้เท่านั้นต้องอย่างนั้นเท่านั้นไม่จำเป็นเลยนะครับมันแล้วแต่จังหวะจริงๆแล้วก็ อยู่ที่ว่าคุณจะคิดนอกกรอบได้ยังไงบ้างนะฮะอันนี้ผมก็กด Active ไปแล้วก็ กลับไปเล่นร่างโกฮังแล้วกัน เพราะว่ามันลิงก์กับร่าง2ดีกว่า ผมยังไงก็ได้อยู่แล้วนะฮะจัดไป ทีนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง defense เป็น1ล้านเดี๋ยวเราจะกด buff ของเราต่อเลยนะฮะ ผมจะเอา buff เพื่อให้พลังมันเพิ่มไปก่อน ถ้าผมเล่นแบบเพื่อผ่าน mission อาจจะมีการเก็บไว้ยื้อบ้างอะไรบ้าง แต่ buff ไปก่อนมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าทำให้ทั้งทีมเก่งขึ้นเลยอะไรแบบนั้นทีนี้ก็ ถึงเวลาคุกกี้ทำนายกันแล้วป่ะ ให้คุกกี้ทำนายกันไหมหลบ 77% จะยังไง ผมว่ามันต้องลองนะฮะ มันต้องโชว์ผิวกันบ้าง เพราะว่าถ้าให้คนอื่นตีเนี่ยอาจจะตีตายก่อน ให้เด็กเกรียนตัวใหม่ตีมันตีตายก่อนแน่นอนผมจะให้ตัวสีฟ้า ลุยแล้วกันเก็บ24คิไป แล้วก็มาวัดกันว่า มันจะรอดหรือเปล่านะฮะ โดนไม้ตายแล้วไม่หลบขึ้นมาก็คือบอกเลยว่าดับแน่นอน อ่ะฮะโอเคถ้าเป็นหลังยิงอาจจะพอแทงไม้ตายได้บ้างนะ damage 117 ล้านเลยนะฮะกด Active Buff จากตัวใหม่ไป2คนปุ๊บแตะ100 ล้านกว่าๆแล้ว มันตีทีเดียวก็จริงอะเนาะแต่แบบเนี่ย ติดคิทีก็คือหายเลยนะฮะ100 ล้านเนี่ย แรงกว่านี้ได้นะแรงกว่านี้ได้อีกนะฮะยังเก็บ passive ไม่ครบนั่นน่ะ เก็บครบนะมึงเอ้ยกูว่าแม่งตี130 ล้านได้อะเอาจริงล็อกใครโอ้ล็อกตัวใหม่แฮะ แย่แล้วอย่างนี้ไม่มีลิงก์อะดิ ก็จะได้แค่ลิงก์2ลิงก์กับโกฮัง10 ปี ก็พอได้แหละมั้งมันพอได้แบบต้องจำใจคุณดู defense 1.5 ล้านเลยนะเนี่ย แล้ว มัน passive ไม่เต็มอ่ะ <laughs> มันยังขาด ATK Defense อีกก้อนหนึ่งจากการเก็บ passive ไงยังขาดอยู่นะแต่ตั้งต้น 1,500,000 แล้วอ่ะ ผมถึงบอกว่าถ้ามันเจอด่านที่มันชนะสีอะไรแบบนี้แล้ว ไม่หลบอ่ะมันก็น่าจะรับ normal ได้แล้วที่แน่ๆก็คือแค่ตั้งต้นมันก็ 1.5 ล้านถูกไหมแล้วหลังยิงก็บวก defense ไปอีกดิบวกเท่าไหร่อ่ะ passive บวก200หลังยิงถ้าไม้ตายตรงนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ไม้ตายด้วยว่าจะติดโอกาสได้ defense กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยได้ร่าง1ก็เพิ่มไป30ได้ร่าง3ก็เพิ่มไปเลย 50% ไปอีก งั้น defense หลังยิงมันก็จะเยอะมากๆนะครับคือเลขพลังต่างๆมันถือว่าทรงพลังอยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็ อย่าไปตายใจนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเกมนี้เลขเยอะอย่างเดียวไม่ได้นะฮะมันจะ damage แรงอะไรก็แล้วแต่ต้องดูภาพรวมด้วยว่า มันมีอะไรที่เป็นตัวชูโรงของสิ่งสิ่งนั้นบ้าง อย่างเช่นความแรงเนี่ยมันมีตีขี้ตีอะไรไหมตีเข้าสีมีเบิ้ลเท่าไหร่โอกาสเบิ้ลอะไรยังไงเดี๋ยวผมไปเล่นร่างโกฮังแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นร่างโกฮังเนี่ยมันก็จะ support เพื่อนถูกไหม จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ defense เห็นไหมเป็น 1.6 ล้านเลยในเมื่อมันไม่ได้เอามาลิงก์กับโกฮังอยู่แล้วเพราะว่ามันลิงก์ไม่ได้แม่งล็อกโกฮังนะฮะก็เล่นร่างโกฮังไปแล้วกัน ผมมีวิสอยู่อะชิ้นหนึ่งอะ <laughs> ถ้าไม่หลบก็ตายเนี่ยไอ้เหี้ยกลัวปะแต่ผมว่ามันหลบแหละมันหลบเก่งอยู่แล้วไม่ต้องใช้หรอก item อะโชว์หลบผิวไป นี่ครับหลบไปฮะชวบโอกาสหลบถึง 77% มันจะไม่หลบได้ยังไงถูกไหม83 ล้าน damage ก็ drop ลงมาเพราะว่าลิงก์นั่นแหละ ถ้ามันลิงก์กับเทนทั้งอ่ะก็100 ล้านอยู่ดีผมบอกเลย ตีไปติดคีนะฮะแล้วก็เบิ้ลไม้ตายสวยเลยทีนี้เป็นร่างอะไรอ่ะร่างอ้วนเพิ่ม defense อีกร่างอ้วนนี่ดีนะฮะตีแล้วถึกขึ้น ติดท่าเล็กก็ยังแตะแบบหลัก50 ล้าน70 ล้านได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าลิงก์ดีอ่ะโอ้ท่าเล็กนี่คือล่อไปแบบ70 ล้านได้เลยผมว่า จริงๆ ถือว่าแรงเอาเรื่องนะ มันอยู่ด้วยว่ามันอยู่ที่ว่าเราติดท่าใหญ่เป็นร่าง3หรือเปล่าเพราะถ้าเป็นร่าง3มันเพิ่ม damage ไง แต่ท่าอื่นๆอ่ะไม่เพิ่ม damage อะไรเลยเพิ่มแค่ defense ก็ต้องใช้ดวงด้วยมันใช้ดวง คือมันไม่ได้แรงคงที่ตรงที่ว่าแม่งมีก้อน passive ที่แบบโอกาสในการแรงขึ้นอ่ะไอ้เมื่อกี้ผมว่าไม่ติดโอกาสแรงขึ้น ผมว่าเมื่อกี้ไม่ติด 50% ในการบวก damage แรงขึ้น เพราะว่าถ้าติดมันก็ต้องหลักร้อยล้านเท่า turn ก่อนอันนั้นคิดว่านะ แต่ก็นั่นแหละอันนั้นผมคิดว่าน่าจะไม่ติดแหละถ้ามันไม่ติดจริงๆแล้ว damage 80 ล้านเนี่ยผมว่าก็ว้าวมากเหมือนกันโอกาส 50% อยู่แล้วแม่งลุ้น 50% หลายอย่างเกิน ยังดีนะโอกาสหลบไม่ต้องมาลุ้น 50% เนี่ย ถ้าหลบเป็น 50% นี่กูพอเลยนะต้องดูว่ามันจะติด High Chance แรงขึ้นหรือเปล่าแต่ Defense ตอนนี้ก็คือไป2ล้านตั้งต้นแล้วนะ อันนี้คือ passive เต็มแล้วนะครับตีไม่ตายครบ3รอบ defense ไป2ล้านตั้งต้นเลยแหละ2ล้านตั้งต้น หลังยิง defense บวก 200% น่ะ นี่มันอะไรกันครับนี่ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มันจะไม่แรงไปหน่อยหรือ เรียกได้ว่า defense เนี่ยเยอะมหาศาลมากๆเลยนะครับสามารถตีพวกด่าน red zone เก่าๆได้แบบ1ครั้ง1หลอดชัวร์ๆว่า <laughs> หลักร้อยล้านกันแล้วนะฮะจะเหลืออะไร แล้วก็เนี่ย cri rate turn เนี่ยจะเยอะมากๆตอนนี้คือ เทนทังมีโอกาส cri ที่ เท่าไหร่วะ 70% ถูกไหม sup cri จากตัวเองอีก 20% จากตั้งต้นอีก high chance ก็เป็น 70 แล้วเดี๋ยวจะมี sup cri จากตรงนี้อีก 8% ของโกคูเด็กไปด้วย ก็ลุ้นโอกาส cri 78% ติดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาลองดูกัน แต่ว่าต้องให้โกคูเด็กเก็บบอล5ลูกให้ได้ด้วยนะเล่นช่อง3ต้องเอาบอล5ลูก ไปครับ24 cri ด้วยสวย ไป sup cri rate แล้วก็ลด damage อีก 8% ให้กับเพื่อนๆใน turn เด็กแสบนี่ไม่ต้องการลิงก์เยอะก็ได้พลังดิบมันเยอะเกิน หาพลังดิบกับ support ใน turn ใส่เข้ามาก็ได้อยู่ แต่ถ้ามีลิงก์กับตัวใหม่จะดีกว่าดีที่สุด เพราะมันจะแรงแบบเต็มที่อย่างที่ไม่เคยแรงมาก่อน <laughs> คือ turn อย่างงี้ก็แรงนะครับแต่มันก็จะแรงกว่าเดิมไปอีกไงถ้าเรามีลิงก์กับตัวใหม่ล่างเทนทัง แต่ก็มา damage 109 ล้านนะฮะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันติด high chance หรือเปล่าวะ เริ่มดูไม่ค่อยออกแล้วแต่ก็หลักร้อยล้านแถวนี้แหละไม่ติดคีด้วยโอ้โหโอกาสคีอุตส่าห์เพิ่มมาตั้งเยอะ มันไม่ตาย58ล้านโอเค หัวเม่งไปบุ้ม เรียบร้อยจิเลนโดนเม่งเข้าไป เนี่ย damage มันแรงนะแรงมากๆด้วยนะฮะ น่าจะอัพเบิลนำอยู่แล้วแหละเพราะว่าจะได้แบบเสริม damage เพิ่มไปอีกถ้ามันติดเบิ้ลไม้ตายได้แล้วก็บวกกับการเก็บ passive ได้ไวขึ้นด้วยถ้าติดเบิ้ลไม้ตาย นั่นแหละครับประมาณนี้นี่ก็คือเทนทางซูเปอร์ EZA นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของทีมเลย เล่นแบบไม่ต้องสนลิงก์เยอะก็ได้แต่หลักๆมันก็เอามาเล่นกับตัวใหม่นั่นแหละ เราแค่ว่าเจอด่านอะไรแบบเนี้ยด่านที่มันหลบไม่ได้อะไอ้ร่างเทนทังตัวใหม่อะมันจะไม่ได้แพรวๆเพราะว่าเทนทังตัวใหม่มันเก่งหลบไงไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็เก่งหลบพอเจอด่านห้ามหลบก็จะดูลำบากหน่อยเจอด่านล็อกด่านห้ามหลบก็ตามสไตล์ครับด่านล็อกใครๆก็แพ้ฮะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเราจะเล่นเจอด่านล็อกแล้วจะแบบไร้ปัญหาก็มีปัญหาหมดทุกคนอะไรเนาะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปให้กับผมด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย